จะกล้ามาลองดีกับเชอรินคุรานาล่ะก็คอยดูก็แล้วกันนะเธอจะต้องตาย ที่เธอมาลองดีกับคนอย่างฉัน เธอจะต้องชดใช้กรรมที่มาลองดีกับเชอรินคุรานาแบบนี้ เธอจะต้องตายในที่เงียบๆแบบนี้ด้วย เธอกล้าท้าทายฉันไม่รู้จักฉันดีสินะนี่กล้าดียังไงอยากจะเปิดโปงฉันใช่ไหมแต่ถ้าเธอตาย ก็ไปเปิดโปงในนรกก็แล้วกันนะ แล้วอีกอย่างนะ แม่เธอก็ต้องตายเหมือนกัน เธออยากจะแฉฉันงั้นสินะใช่ไหมฮะ เธอรู้ว่ามันอะไรกัน ฮะ ฉันเตือนเธอแล้วนะว่าอย่ามาลองดีกับคนอย่างฉัน และตอนนี้เธอต้องตาย เธอตบหน้าฉันเหรอ นี่กล้าดียังไงฮะเจอดีแน่นอนเลย นี่กล้าดียังไงมองหน้าฉันเดี๋ยวนี้ ฉันบอกให้มองหน้าฉันอยากจะมาขัดขวางการแต่งงานของฉันมากสินะ ฉันได้แต่งงานไปแล้ว ริชับก็ได้ใส่สร้อยแต่งงานให้ฉันไปเรียบร้อยแล้วด้วยล่ะเรามาสาบานด้วยกันแล้วแล้วเธอจะทำยังไงไหน บอกมาสิ
ลิขิตรักสายสัมพันธ์2จันทร์ถึงศุกร์เวลา 20:30 น.